สำหรับวิธียอดลดลงทวีคูณนั้นนะครับเราจะสามารถแสดงการคำนวณค่าเสื่อมราคากรณีที่ได้ไม่เต็มปีมาเนี่ยนะครับอยู่ด้วยกัน2แบบนะฮะเดี๋ยวผมจะเริ่มที่แบบแรกกันก่อนนะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะคำนวณแบบที่1หรือแบบที่2กันเนี่ยเราจำเป็นต้องมารู้กันก่อนว่าแล้วอัตราของค่าเสื่อมราคา ในแต่ละปีนั้นเท่ากับเท่าไหร่วิธีการก็คือให้เราดูที่อายุของสินทรัพย์นั้นก่อนนะครับสินทรัพย์มีอายุ4ปี แปลงให้เป็นอัตราครับก็คือเอา100หาร4ก็จะได้เท่ากับ 25% เอา 25% นั้นคูณ2นะครับเพื่อให้มันทวีคูณเข้าไปดังนั้นก็ตอบเลยว่าค่าเสื่อมราคาคิดค่าเสื่อมราคาปีละ 50% นะครับนี่คือสิ่งที่เราจะต้องทราบข้อมูลพื้นฐานก่อนนะครับคือ 50% ต่อไปเราก็มาคำนวณค่าเสื่อมราคา ตามวิธียอดลงทวีคูณนะครับในแบบที่1กันนะครับ งวด อัตรา ค่าเสื่อม แล้วก็ราคาบัญชีนะครับเริ่มต้นเราก็ตั้งที่ราคา ทุนก่อนเลยนะครับตรงนี้นะครับเริ่มต้นเลยเนี่ยมันต้องตั้งที่ราคาทุนก็คือ 500,000 ราคาตามบัญชีก็คือเราบันทึกไว้ในสมุดบัญชีเนี่ยณตอนที่ได้มาคือ 500,000 นะครับมันก็เป็นราคาบัญชีเริ่มต้นซึ่งก็คือราคาทุนนั่นเองนะครับ ต่อไปเราก็เริ่มทำงวดที่1นะครับ มันมีอยู่ด้วยกัน5ปีหรือ5งวดแต่ว่าเนื่องจากว่าปีแรกนั้นมันไม่เต็มปีดังนั้นก็จะมาตกถึงปีที่5ด้วยนะครับ1 2 3 4แล้วก็5อัตราก็คือตามที่เราคำนวณไปนะครับก็คือ 50% ใส่อัตราไปด้วยนะครับ ส่วนปีสุดท้ายนั้นเป็นเศษนะฮะเป็นการปัดเศษผลต่างดังนั้นผมก็จะไม่ใส่อัตรา ต่อไปนะครับค่าเสื่อมราคาปีที่1ก็ ให้คำนวณจาก ราคาตามบัญชีนะครับวิธีนี้เราจะคำนวณค่าเสื่อมราคาจากราคาตามบัญชีซึ่งตอนแรกเลยราคาตามบัญชีเนี่ย ก็คือ 500,000 นั่นเองนะฮะ คือราคาตามบัญชีก็คือถูกบันทึกไว้ในสมุดบัญชีตอนแรกเนี่ยคือ 500,000 มันก็คือราคาทุนนะฮะ วิธีนี้จะแตกต่างจากวิธีอื่นก็คือเราจะไม่สนใจมูลค่าคงเหลือว่ามันมีมูลค่าเท่ากับเท่าไหร่เราจะไม่สนใจเพราะว่าเราจะต้องการคำนวณค่าเสื่อมราคาแบบเร่งคือในปีแรกมากและในปีท้ายน้อยลงนะครับดังนั้นเราจะไม่เอามูลค่าคงเหลือมาหักเพื่อคำนวณค่าเสื่อมราคานะครับดังนั้นเราก็จะเริ่มต้นที่ 500,000 ครับเพราะไม่สนใจมูลค่าคงเหลือแม้มันจะมีมูลค่าคงเหลือเท่ากับ 20,000 ก็ตามแต่เราไม่เอามาเกี่ยวข้องกับการคำนวณค่าเสื่อมราคานะครับ 500,000 คูณอัตราครับก็คือ 50% ก็จะได้เท่ากับ 250,000 บาท 250,000 บาทนั้นเป็นค่าเสื่อมราคาต่อปีนะครับแต่ว่า ในปีแรกนั้นเราได้มาแค่เพียง 5 เดือนเท่านั้นดังนั้นก็เฉลี่ย 5 เดือนครับคูณด้วย 5 หาร 12 ก็จะกลายเป็นค่าเสื่อมราคาแค่เพียง 5 เดือนนะครับเท่ากับ 104,166.67 นะครับ นี่คือค่าเสื่อมราคาสำหรับปีแรก จบแล้วนะครับปีที่ 1 แล้วเราก็เอาราคาตามบัญชีนั้นลบด้วยค่าเสื่อมราคาที่เกิดขึ้นใหม่นะครับเอามันมาลบกันเพื่อหาราคาตามบัญชีใหม่ณตอนสิ้นปีที่ 1 ก็คือ 395,833.33 นะครับ เมื่อเราได้ราคาตามบัญชีใหม่แล้วเนี่ยไอ้ราคาตามบัญชีตรงนี้แหละครับจะต้องมีผลต่อการคำนวณค่าเสื่อมราคาในปีถัดไปต่อไปนะครับ ดังนั้นก็มาคำนวณราคาค่าเสื่อมราคากันนะครับในปีที่ 2 ในปีที่ 2 เนื่องจากว่าในปีที่1เนี่ยนะครับเราเอามาแค่เพียง 5 เดือนจาก 250,000 ดังนั้น ก้อนนี้จะเหลืออีก 7 เดือนที่ยังไม่ได้เอามาคำนวณค่าเสื่อมราคานะฮะเราก็จะต้องเอาไอ้7เดือนนั้นมาเป็นค่าเสื่อมราคาในปีที่2นะฮะเป็นการดันกันไปเรื่อยๆนะฮะ เมื่อเอามาแล้ว 5 ดังนั้น ในปีที่2ก็เอามาอีก 7 ครับก็คือ 250,000 คูณด้วย 7 หารด้วย 12 ครับ ก็จะกลายเป็นค่าเสื่อมราคานะครับเท่ากับ 145,833.33 นะครับ ต่อไปนะครับเราก็มาคำนวณค่าเสื่อมราคาที่เกิดขึ้นเฉพาะปีของมันบ้างนะฮะในปีที่ 2 ผมบอกว่าวิธีนี้คำนวณจากราคาตามบัญชีแต่ จะต้องเป็นราคาตามบัญชีที่ เป็นค่าเสื่อมราคาสมที่คำนวณแบบเต็มปีหมายความว่า เราเคยมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 500,000 เนี่ยนะครับ เวลาที่เราจะเอามาคำนวณค่าเสื่อมราคาต่อเนี่ยไอ้ 500,000 ตัวนี้จะต้องหักด้วยค่าเสื่อมราคาแบบเต็มปีนะฮะดังนั้นแบบเต็มปีคืออะไรครับแบบเต็มปีก็คือตัวนี้คือเต็มปี คือหักจากปีในอดีตเนี่ยที่เป็นค่าเสื่อมราคามานะ คือตัวนี้คือเต็มปีคือ12เดือนเราไม่ได้เอามาหักจากตัวเลขเฉลี่ย5เดือนนะฮะเราเอามาจากเต็มปีคือเราจะต้องหาราคาตามบัญชีที่เป็นราคาตามบัญชีที่หักค่าเสื่อมราคาแบบเต็ม12เดือนมาคิดค่าเสื่อมราคานะครับดังนั้น เราก็ทำอย่างนี้ครับ เราตั้งที่ราคาทุนเลยนะครับก็คือ 500,000 เนี่ยครับราคาทุนเริ่มต้นเลย 500,000 และผมบอกว่าการที่เราจะคำนวณค่าเสื่อมราคาได้นั้นจะต้องหักด้วยค่าเสื่อมราคาแบบเต็มปี เต็มปีก็คือปีในอดีตเต็มปี ระหว่าง 250,000 กับ 140,000 เนี่ยแบบเต็มปีคือ12เดือนคือ 250,000 ดังนั้นเอา 500,000 ไปลบ 250,000 นะครับ เพื่อให้ได้ราคาตามบัญชีที่หักแบบเต็มปีเลยนะครับ เอามาหักกันแล้วนะครับก็คูณอัตราไปปีของมันก็คือ 50% ก็คูณ 50% ก็จะได้มาเป็นค่าเสื่อมราคา 12 เดือนนะครับ เท่ากับ 125,000 125,000 นั้นสำหรับ 1 ปีเต็มๆนะครับ แต่ว่าในปีที่ 2 นั้นคำนวณไปแล้ว 7 เดือนดังนั้น ตรงนี้ก็คำนวณแค่เพียง 5 เดือน ก็จะกลายเป็นค่าเสื่อมราคาเท่ากับ 52,083.33 นะครับ เอามารวมกันเป็นค่าเสื่อมราคาของปีที่ 2 ก็คือ 197,916.66 นี่เป็นค่าเสื่อมราคาของปีที่ 2 อยากจะหาราคาตามบัญชีก็ทำเหมือนเดิมครับ เอาราคาตามบัญชีที่เหลืออยู่ลบด้วยค่าเสื่อมราคาที่เกิดขึ้นนะครับ เอามันมาลบกัน ก็จะเป็นราคาตามบัญชีเท่ากับ 197,916.67 ครับ นี่นะครับ ปีที่ 2 เสร็จแล้ว ต่อไปมาทำปีที่ 3 นะครับ ปีที่ 3 ก็ใช้หลักการเดิมฮะ ก่อนหน้านี้ในปีที่ 2 นั้นมันเคยคำนวณแค่เพียง 5 เดือนดังนั้น จะต้องเอามาเป็นค่าเสื่อมราคาปีที่ 3 อีก 7 เดือน 125 คูณด้วย 7 หาร 12 ครับ จะได้เท่ากับ 72,916.67 ต่อไปนะครับ ในปีของมันเองก็จะต้องหาราคาตามบัญชีนะครับ ราคาตามบัญชีก็คือหักค่าเสื่อมราคาแบบเต็มปี ก็ทำอย่างนี้เลยครับ ดูจากของเดิมเลยก็ได้ก็คือ 500,000 ลบ 250,000 และในปีที่ 2 นั้นมีการหักค่าเสื่อมราคาแบบเต็มปีเท่าไหร่ครับ เต็มปีคือ 12 เดือนนะครับ 125000 ก็ลบ 125000 ก็จะได้ราคาตามบัญชีแล้วนะครับ ในปีที่ 3 แล้วก็คูณอัตราก็คือ 50% ก็จะได้กลายเป็นค่าเสื่อมราคาของปีที่ 3 แบบเต็มปีนะครับ เท่ากับ 62,500 ครับ 62,500 นั้น 12 เดือน แต่เนื่องจากว่านี่ 7 แล้วตรงนี้ก็ต้องเป็น 5 ก็คูณด้วย 5 หารด้วย 12 ก็จะได้ตัวเลขเท่ากับ 26,041.67 เอามารวมกันครับ รวมกันได้เท่ากับ 98,958.34 นี่คือค่าเสื่อมราคาในปีที่ 3 นะครับ ต่อไปเดี๋ยวเรามาหาราคาบัญชีเช่นเดิมนะฮะ ก็เอา 197,916.67 ลบด้วยค่าเสื่อมราคาในปีที่ 3 นะครับ จะเหลือราคาบัญชีในตอนสิ้นปีที่ 3 ก็คือ 98,958.33 ครับ ต่อไปปีที่ 4 นะครับ ปีที่ 4 ก็เอาของเก่ามานะครับ 62,500 เอามาแล้ว 5 ดังนั้นเหลืออีก 7 ก็คูณด้วย 7 หาร 12 จะได้มาเป็นค่าเสื่อมราคานะครับ เท่ากับ 36,458.33 ครับ ต่อไปก็ทำของปีมันเองนะฮะ ของปีมันก็คือหาราคาตามบัญชีนะครับ ก็เอามาจากข้อมูลเดิมเลยตรงนี้นะฮะ ลบ 250,000 ลบ 125,000 แล้วก็ลบค่าเสื่อมราคาแบบเต็มปีของปีที่ 3 นะฮะ ก็คือ 62,500 ต่อไปเราก็คูณ 50% นะครับ คูณ 50% ก็จะเหลือเท่ากับ 31,250 แล้วก็ 7 แล้วก็อันนี้ก็ต้องเป็น 5 คูณ 5 หาร 12 ก็จะได้เป็นค่าเสื่อมราคาที่ 13,020.83 เอามารวมกันนะครับ จะได้เท่ากับ 49,479.16 เป็นค่าเสื่อมราคาในปีที่ 4 นะครับ เอา 98,000 ลบ 49,000 นะครับ จะเหลือเท่ากับ 49,479.17 พอมาถึงปีสุดท้ายนะครับ ที่ไม่เต็มปีเนี่ย วิธีการก็คือมันก็จะต้องถูกล็อกไว้ด้วยมูลค่าคงเหลือคือ 20,000 ดังนั้นตัวนี้คิดยังไงครับ ก็คือการนำมูลค่าทางบัญชีที่เหลืออยู่ก็คือ 49479.17 ไปลบกับมูลค่าคงเหลือครับ ก็จะกลายเป็นค่าเสื่อมราคาที่ต้องคิดในปีที่ 5 ที่แบบไม่เต็มปีเนี่ยครับ ก็จะคิดค่าเสื่อมราคาเท่ากับ 29,479.17 ครับ นี่คือราคาตามบัญชีนะครับ เมื่อสินทรัพย์ใช้งานครบก็คือ 20,000 ซึ่งก็คือมูลค่าคงเหลือนั่นเองนะครับ